คลิปนี้นะคะ ต้องฝากท้อง
ไหนเสือไปไหน
นี่
นอน
เสือก็ว่าจะไป
เขาไม่ถอดอะไร
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ต้องฝากท้องไว้กับพี่เฟื่องเนาะตอนนี้พี่เฟื่องกำลังทำเมน
กินข้าวูแล้วเดี๋ยวรถปูนมา
อาหารรสเด็ดนะคะนี่
ไหนลุงอยู่ไหน
ปลาหมึก
ลุงอยู่ไหน
นู่นไงมองไปก็เห็นเสื้อในหมวก
ปลาหมึกปลาหมึกนี่จะได้แล้ว ถ้ามันติดแล้วก็มันก็ไม่ยากหรอก
ไปก่อนดีแล้วเดี๋ยวไฟมาก็
ถ้ามันไม่ติดแล้วมันยาก
เดี๋ยวหนูจะปรึกษาลุงก่อนหนูจะไปซื้อเหล็ก แม่ถินแม่ถิน
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโกโกไลท์คนโก้นะครับ
แม่ถินโขกพริกให้หน่อยได้ไหม แม่ถิน
ตอนนี้ กำลังทำอะไรเห็ดหูหนูอยู่ครับ
กำลังจะทอดปลาหมึกผัดเผ็ดปลาหมึกแห้งค่ะ
โอ้ FC ปลาหมึกนะไม่ใช่เห็ดหูหนูตกใจหมดเลย
ใช่ผัดพริกปลาหมึกแห้งค่ะ
ใส่พริกเผา
ถึงว่าเหมือนปลาหมึกแห้งแถวบ้านผมเลยกิน
ไม่ใส่พริกแห้งนี่แหละ
ใส่พริกแห้ง
ดัดแปลงเอาบางทีถ้ากินทอดหนูก็เบื่อเนาะ
จะไปทำอะไรกินนะ
ผัดพริกปลาหมึกแห้ง
ผัดพริกปลาหมึกแห้งนะครับ
ปลาหมึกผัดพริกแห้ง
ปลาหมึกผัดพริกแห้ง
แมน
ตำพริกใส่กระเทียมแล้วก็มาผัดให้มันหอมๆ
จ้า แมน
ถ้า
มันก็จะอร่อย
คลุกใส่กะปิด้วยโอ้อร่อยเลย
มันจะเค็ม
แค่กลิ่นปลาหมึกก็เหม็นแล้ว
เอาเลย
มันจะกินตีกันนะคะมันจะกินไม่ได้นะคะ
จะ ใส่กะปิอีกเหรอคะ
ทั้งกับทั้งไอ้นี่ก็กินแรงไอ้นู่นก็กินแรงพอดีตีกันเงิบ
นี่ผมจับดูหน่อยได้ไหมตัวนี้
จับดูจับสองตัวก็ได้ค่ะ
นี่ FC ตัวนึงนี่ อันนี้คือ
ดูให้อยู่
หมึกแห้งนะครับที่ผมอยากจะจับดูผมก็มาดมดูผมชอบ
จะไปดมชื่นใจใช่ไหม
แม่ถินโขกพริกให้หน่อยได้ไหมพริกกระเทียม
จะหอมหอมเหมือนกะปินะผมนะ
แต่มันมีแต่พริก
หอมเหมือนกะปิจริงๆด้วยนะครับ
บางคนเขาก็ไปแกงใส่หน่อไม้นะ
จ้า นั่นแหละจ้าเอาพริกแห้ง
บางคนเขาเอาปลาหมึกไปแกงใส่หน่อไม้
ใช่แกงใส่หน่อไม้โอ้โหยิ่งอร่อยเลย
ทำเสร็จเดี๋ยวหนูจะไปทำคิ้ว
ไม่ต้องใส่กะปิไงมันคือกลิ่นมันให้แล้วไง
ใช่ครับ ป้าสมรขอเทียนหน่อย
ของฉันอ่ะฉันจะมานอนแต่พวกเด็กเข้าบ้านอยู่โน่นแหละของมันอยู่โน่น มานอนมา เช้ามาก็ได้ทำงานตั้งแต่เช้าไงสายมาก็ไปอาบน้ำไปอะไรนอนบ้างไม่นอนบ้างแหละ
นี่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมอน Channel ด้วยด้วย
ค่ะไม่มีใครไม่อยู่
จะย่างปลาหมึกให้ดูนะผมนะ
ไม่ได้ยากอะไรถ้ามีไฟก็นอนเต็มเลยเห็นเต็นท์เต็นท์กลางเลย
แค่อันเดียวพอดีเลยเต็น
บางทีเราใส่ลงใส่ขึ้นมาก็ไปอาบน้ำเลย
นั่นแหละ
เก็บเต็นท์
สาวสาวนอนจีบอะไรกัน
ตื่นเช้าทำเต็นท์ตอนเช้าใช่ไหม
เจ้าอะไรฟันเขาบ่ล่ะ
เช้ามาก็ทำ
แถวนี้ไฟแรงนะเฮ้ยลมแรงนะผม
เช้า
มันก็เลยจะ
พอฝนมาปุ๊บเราก็ทำคอนเท
วันเราก็ได้
เฮ้ยดับ
นต์ของฝนมาทันที
กินก่อนมาแล้วก็
แล้วดับแน่ เย้
มาสามตัว
ถ้าใครอยู่พวกหนูนะ เครื่องใส่เกลืออยู่บ่
วันละเท่าไหร่อะ
ไม่ต้องใส่เนาะมันจะเค็มแล้วเนาะ
ไม่ ค่ะ
ไม่ดับไฟ
รับเหรอ
ไม่ครับไฟไม่ดับแต่ไฟเทียนดับมาแรง
โอ้โหโกโกไลจะเอา
แม่ทินอยู่ในนี้นะแม่ทิน เขาไม่ได้เอาไปไว้ข้างในแล้วนะ
พอไหมเนี่ย
ถ่ายให้
หมึก มันอร่อยนะหมึกแห้งนะ
ซากกระเบือเราไป
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ก็คงจะเนาะ แต่ละ
มีใครเอาน้ำไปให้ลุงบ้าง
วันนี้ทำไม
ไม่มี
น้ำอ่ะ
ไปเสียไปเสีย
ลมจังเลยนะ
ไปเลยเพื่อน
นี่
ฉันกำลังจะบอกเธออยู่พอดี
เรื่องไฟไม่ออก
นั่นแหละความคิดเธอดีมาก
รีบสวมรอยเลยนะยาย
เลยฉันจะโอกาสนี้มานานแล้ว เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอจะใช้คนอื่น
โอ๊ย มัน เปล่าฉันยังไม่ได้ใช้
ฉันดักคอไว้ก่อนรั้วฉันก็ไม่ว่า
ผมทำไม่ได้ครับคง
โอ้เหรอ
ต้องล้มเลิกนะผมนะ
ฉัน ยากการยากงานอยู่
ยากงานยากงานแล้วไม่บอก
งานอะไร
ยากงานยากงาน
อะไรนะ
งานอะไร
ตั้ง
ทำไมเห็นตั้งหัวข้ออยู่
อันนี้ทำ
ตั้งหัวข้ออะไรคิดไม่ออกใช่ไหม
อันนี้ทำเมนูเที่ยงหรือเมนูเย็นครับ
ก็เราก็ทำไว้
ไปด้วยไง
ค่ะเราก็กินได้ทั้งสองมื้อ
เจ้า น้อง
ในโซเชียลตอนนี้มันโผล่หน้าเจ้าเยอะ
ค่ะ เราก็กินได้ทั้งสองมื้อ
รอยแทบไม่คิ้วเลยหน้าเจ้า
นะอะไรนะแม่
ที่ท้ายสั่งถ้าไม่ไป
เออ
เอาใครเอาไปล่ะ
เบื่อ
จ้าสักเบื่อหายไปหน่อย
เอาสาวมนเอาไปของสาวมน
เฮ้ยจริงเขาไปหมดเลยเนาะ
เขาเอาไปแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปหมดหรือว่ายัง ยังไม่เห็น โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
แกโสด
อะไร
แกโสด แกเลี้ยงหลานคนเดียว
ดีที่ผมหลบทันครับเมื่อกี้
แกทำงาน
ไม่หลบนี้ นิ้วบวมเลย
นี่นะคะเราก็ เรานึ่งข้าวนะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนี่เราดังไฟเรียบร้อยแล้วก็มา นึ่งข้าวนะคะสวัสดีนะคะอย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะสวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาดูอาหารมื้อเที่ยงในวันนี้เราก็จะ เอาปลาหมึกเนี่ยไปผัดพริกนะคะเนาะ ผัดพริกปลาหมึกนะคะแล้วก็ นี่นะคะต้องทอดให้กรอบก่อนนะคะ อันนี้ตอนนี้แม่ทินก็กำลังโขลกนะคะโขลกพริกกับกระเทียมให้นะคะ แล้วก็แบบดัดแปลงเมนูนะคะเพราะว่ามันก็มีหมูทอดแล้วนะคะถ้าทอดปลาหมึกไปอีกมันก็จะเป็นทอดๆนะคะเนาะ เราก็เอาแบบนี้ก่อนนะคะ โอ้ไฟดีจังเลย
ไป
แล้วนึ่งสอง
หาเห็ดไหนเขาลงอยู่ไงยังไม่ลงเหรอ
หม้อเลยเหรอ สองเลยใช่ไหม
พอได้กินก่อนก็ได้
เนาะ
เพราะว่า
นั้นไว้ตอนเย็นเนาะ เนาะ
ก็เนี่ยก็
ถ้ามันยังเหลือก็พอ
ลงเรียงตามลำดับที่คุณยายถ่ายถ้างั้นยายจะดู
เพราะบางคนเขาก็ขึ้นมากินเนาะ
ตอนนี้ใครยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
มันต้อง
FC ครับผม
เรียงตามที่เราถ่ายไว้นะถ้าจะลงมั่ว
ก็ เดี๋ยวจะ ย่างหมึกให้ดูนะครับผม
ก็จะลงถึงไหนนะ ต้องดูคนดูเท่าไหร่แล้ว ก็ทำได้คลิปที่15เอง ค่อยกำลังจะลงค่อยไม่พูด นี่ไงยายกำลังลงอัพอยู่ด้วยนะยังที่พูดอยู่นะพูดอัพนะยังไม่ได้ลงนะกำลังอัพอยู่ วันนี้ก็บอกแล้วข่อยกำลังอัพอยู่
หอมไหมครับผม วันนี้หอมมากเลย
คลิปวางแผนหาเห็ดกันอ่ะซูซี่หาเห็ดกำลังอัพคลิป
ซื้อที่หาเห็ดเลยเหรอ
ย่างปลาหมึกเนี่ย
เออยายจะกิน
รสชาติจะไม่เหมือนใครนะผม
คลิปไว้เก็บ ส่วนตัวเสือพาไปก็ลงจนแล้วเราไอตอนลงจนแล้วนะข่อยกำลังอัพอยู่ตอน
FC ได้มาชิม
ข่อยกำลังตัดอยู่
ย่างปลาหมึกฝีมือโกไลนะผม
ไปจริงๆก็ลงแล้ว
จะกินได้หรือเปล่านะ
ยายกำลังอัพ
พอละ โอ้โห กลิ่นหอมยิ่งกว่า ร้านขายนะผม
เฮ้ยลุงเรียกอะไรหรือเปล่า
โอ้ยร้อน
ฮะ
ร้อนร้อนร้อน เนี่ย
รถปูนมาแล้วเร็วเร็วรถปูนมาแล้ว
มาป่ะรถปูนมาแล้ว
บ้านในฝัน
เนี่ยลูกแย้ม
ของใคร
เรียกเงินให้ไม่ได้กับซ่า เรียกกันอีก
เดี๋ยวจกกระติบข้าวก่อนแป๊บนึง
เงินกลัว
ยกโหลดยกโหลด
ปั้นข้าวไปด้วยกินหมึกไปด้วย
โอ้โห
หมึกก็มีแต่
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ